ดูพลาดเลยใช่ไหม
อ่ะ
เอาของเต๋าก่อนก็ได้
ผมจะไม่บอกว่าใครถามคุณ คุณต้องตอบเท่านั้นครับคุณเต๋าครับ คำถามแรก
ทำไมเงียบจังเลย
คำถามแรกนะครับ
มีดนตรีเบาๆอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้าวันนี้ เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกัน
อ่า อ่า
เต๋าครับ เต๋าทำอะไรอ่ะ
เสียงยาวจังเลย
เต๋าตอบได้ไหมครับ เชิญค่ะ
ทุกคนสองคนตอบเหมือนกัน
โอ้ยของคำถามของคุณ
อ๋อคำถามผมคนเดียว
ใช่ถ้าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ด้วยกันก็คือคุณอยู่ด้วยกันเนี่ย
สองคนนี้ครับ
ถูกดิ
ฮะ
หรือคุณจะอยู่กับใครอ่ะ คุณก็อยู่ด้วยกันไง
โอเคครับ
คุณจะทำอะไร วันสุดท้ายนะย้ำว่าวันสุดท้าย
วันสุดท้าย
อะไรที่ไม่เคยก็ต้องลองอะวะ
อ๋ออันนั้นพี่ทูไง
ชีวิตมันก็สั้นอะอะไรที่มันไม่เคยก็จะตายแล้วก็สักทีอะ
อ๋อ
ตอบ
ขอคิดก่อนแป๊บหนึ่ง เอา ต้องการจะฟังอะไรฮะ ถามนี้ดีกว่า เออ
เอาสิ่งที่เต๋าคิดแว็บแรก เพราะเราบอกแล้วซื่อสัตย์กับตัวเอง
คำถามนี้คือ
ไม่ว่ายังไงทุกคนก็รักถูกไหม
ครับครับ
เอาที่คุณคิด
ฮะ
อยากเตะมัน เต็มที่
ใจเย็น
จะทำอะไรกับKACHA
ใช่วันสุดท้ายที่คุณอยู่ด้วยกัน
ผมจะพามาไปปล้นร้านทองครับผม
เดี๋ยว ชีวิตมันไม่พอใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมอยากทำเลวบ้าง
อ๋ออยากครับ
โอ้
โห ประโยคนี้ยิ่งพูดยิ่งประโยคนี้ยิ่งพูดแล้วยิ่ง support คำว่าพระเอกเลยว่ะ ผมอยากทำเลวบ้าง
อ่า
วันหลังพี่จะจำคำนี้ไปพูดบ้าง เผื่อพี่จะดูดี อ่ะผ่านไปของเต๋า
สลับกันบ้าง
ฮะ
ก็ทีละชุด5ชุดเหรอ
ก็
ก็ KACHA 5ผม5ไง
อ่ะ
อ๋อยังไม่ได้หยิบเลยอ๋อสลับ
สลับบ้าง
ไม่เป็นไรพี่ถือของเต๋าแล้วถามเต๋าเลยแล้วกันเนาะ5 อัน
โอเค
อุ้ยน่ารักเหมือนกันเนี่ย โอ้สลับกันแล้วใครจะถือให้กูเนี่ย
สลับกันทั้งนั้นผมอยู่ของผมก่อน
ไม่สงสาร มีมืออยู่มือเดียว แล้วต้องห้ามถามซ้ำด้วย
เดี๋ยวผมถามเอง
แล้วกำไว้10 อัน อ่ะอันนี้ถามแล้วนะหนู
อะไรนะเต๋าจะถามเองเหรออย่าเลยเดี๋ยวภาษา
เฮ้ย
อ่ะ
ไทยผิด
เอ้ย
เดี๋ยวคำถามเมื่อสักครู่นี้นะครับ คนที่ตั้งคำถามรู้ตัวอยู่แล้วใช่ไหม น้องปาล์ม อยู่ไหนอ่ะ
ไม่บอกเขาอีก
น้องปาล์ม รับของรางวัลสิเฮ้ย เอาไหมของรางวัลอ่ะ
มาของรางวัลเอาได้แล้วนี่
ไม่เอาเหรอ
ได้แล้ว10 เซตไง
ได้โอ้ยเราได้10 เซตแล้วอ่ะ เฮ้ย
เชิญมา
เอามาอีก
เฮ้ย เดี๋ยวให้ทีเดียวก็ได้
ให้ เดียว
แต่เดี๋ยวก่อน ทำไมเราดวงดีเลยอ่ะ
11 เซต
เฮ้ย
เป็นผมเปิดขายข้างหน้าเลยอ่ะ
นี่เราไหว้พระวัดไหนเนี่ย โอ้โหจับยังได้เจออีกอ่ะคำถามต่อไปนะฮะของ
ของ
KACHA อาเต๋าอ่าน
เป็นคนอ่าน
ถามว่า
โอ้เองเลย
เรื่องที่ KACHA อ้อนเต๋าล่าสุด คือ แล้วอ้อนยังไง อันนี้ถือสิเขาเขียน2คำถามนะครับ
เออ
ก็คือว่าถามKACHAแล้วกันเพราะเขาเขียนถามผมด้วย
เออ
ก็ถามKACHAแล้วกัน
ซื่อสัตย์กับตัวเอง
เรื่อง ล่าสุด
เออ
ใช่ไหม ตอนนั้นไปสวิตเซอร์แลนด์
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
ผมไปเจอ
นี่คุณไปอ้อนกันไกลเลยเนาะ
ไอ้3ตัวเนี่ยไอ้3คนเนี่ย กำแพงจะพังอยู่แล้วถูอยู่นั่นแหละ ไอ้เนี่ยไอ้กี้ธรรมดาเนี่ย โอ้โหสงสารมากเลยผู้จัดการอยู่ป่ะครับผู้จัดการโรงแรม นะฮะ
ผมไปเจอรถ Ford Mustang
อ๋อ
ผมมันเป็นรถที่ผมชอบมากๆผมก็เลยบอกมันว่า
แล้ว
บอกว่าอะไรภาพประกอบ
มีท่าแต่จำไม่ได้ จะเอาเลย
มีใครจำได้ ใครเป็นคนถ่ายคลิปไว้5 4 3 2
จะเอา
แล้วเต๋าตอบว่า
ฝันไปเถอะ
โอ้ยเต๋าเอ้ยเขาอ้อนซะดีเลย
ถ้าคุณอยากขับรถสปอร์ต
พอแล้ว
ผมมีข้อเสนอ
นี่เป็นขายตรงอย่างเดียวเลย
อยากรู้นะเจอรัก กาแฟข้างล่าง
เออผมชอบคุณเดี๋ยวผมดึงคุณเข้าคณะเลย
ดาวดัก โอเคครับผม
มุกนี้มุกเดียวคุณอยู่รอด
โอเคต่อไปคำถามเต๋า
ผมอยากขับเบนซ์เหมือนกัน แล้วผมต้องไปเป็น downline คุณใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมหาสมาชิกเพิ่ม อ่ะ คำถามต่อไปนะครับไอ้เมื่อกี้ใครเป็นคนถามนะอย่าลืมนะรู้ตัวแล้วเดี๋ยวรับของรางวัลตอนท้ายนะฮะ
นี่ครับนี่ครับ
ใครกลั้นหายใจได้นานกว่ากัน ระหว่างเต๋าและ KACHA อันนี้คือคำถามของเต๋านะ
ไม่รู้ครับ
ต้องลอง
ลองยังไงก็หายใจ
ก็เอามือปิดจมูกปิดปาก แล้วก็กั้นหายใจไว้เมื่อผมบอกเริ่มใครไม่ไหวก็ค่อยเปิดซื่อสัตย์กับตัวเอง การที่คุณจะมี downline เยอะๆเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ
เอาเลยไหม
มันจะได้ถูกคนนับหน้าถือตาได้
โอ้ยไม่เป็นไรครับมือผมเองก็ได้ ไอ้หน้านี่เจ้าไอเดียแล้วเกิน ชื่ออะไรนะก๊อฟใช่ไหม เอาเลยไหม
พร้อม
พร้อม
เอามือปิดจมูกปิดปากนะ
ครับ
หนึ่ง สองใครไม่ไหวบอกนะฮะจะได้รู้
มาเหมือนไม่เติมลมใหญ่เมื่อวานนี้
เอาพี่ขอโทษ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  หนึ่งสองสาม ให้เขาได้มีสมาธิครับ อย่าไปหัวเราะเยาะเขาถ้าเราอยากจะรู้ว่าใครกั้นได้นานกว่ากันเราต้องให้เขามีสมาธิ อย่าแอบบีบตูดกันนะครับ ขอ เขาจริงจังนะครับ จริงจังอะไรเบอร์นั้น ก็ดีนะ เอ้ยเต๋าเป็นนักกีฬานะ แต่ KACHA เก็บลมเก่งกว่า อ๋อ KACHA เป็นนักว่ายน้ำ งั้นมึงให้มันชนะเถอะ จะไปแข่งอะไรล่ะ โอ้โห หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ ยังไม่หมดยังไม่หมด ซื่อสัตย์กับตัวเองนะ upline พี่ขอ
หมดก็ได้วะ
จริงเหรอ
ผมหมดก่อน
คุณหมดก่อน
ครับ
รู้คำตอบนะ
ครับไป
ดี
ถ้าไม่ตอบคำถามแต่ละทีมันเหนื่อย
ชีวิตนี้ก็เพิ่งเคยทำแฟนมีตที่แม่งให้กั้นหายใจเนี่ย
ของเกาหลีเป็นไงฮะ ของเกาหลีเป็นไงบ้างครับทำออกไงบ้างฮะ
ผ่านชีวิตศิลปินเกาหลีมา 30-40 ชีวิต
ครับเป็นไงฮะ
ไม่เคยมีสักเวทีที่ให้กั้นหายใจ
นี่แหละครับศิลปินไทยบ้านเรา
ศิลปินไทยก็ผ่านมาเป็น10
ครับ
แปลกว่ะ เขาให้พวกคุณกั้นหายใจกันนะ
ใครถามครับผม
คนที่ถามคือ นะขอดูหน้าหน่อยคนถามยกมือเลย อยู่ไหน โอ้
อ้าวหัวหน้าฮิปโปนี่หว่า ใช่ไหม
คุณลูกแพร
ใช่ไหมเมื่อวานที่ออกมาพูด
อ้าวต่อไปคุณถามผม
อยู่ไหนแล้วล่ะ
อ้าวเฮ้ย
เอาดิ สิ่งที่อยากจะขอโทษซึ่งกันและกันบ้างไหมอะไรนะมีสิ่งที่อยากจะขอโทษซึ่งกันและกันบ้างไหม ระหว่าง เต๋าKACHAถ้ามีให้พูดให้แฟนคลับฟังด้วยอ้าว รู้เลยว่าเป็นคนยังไง
มีสิ่ง
ไม่เขียนชื่อด้วยแสดงตัวด้วยครับใครเขียนครับมาเอารางวัล
อย่าเอารางวัลมาล่อเขา
มันเป็นกติกาไม่งั้นไม่ตอบนะครับ
เออจริง
ท่านหัวหน้าครับ
ครับผม
ท่านมีดาวไลน์เยอะท่านก็ไม่ควรใช้วิธีนี้ล่อ
เอาละฮะ
ถ้าเกิดคำพูดของท่านไม่น่าเชื่อถือเดี๋ยวต่อไปคนจะไม่ทำงานนะครับท่าน
โอเคครับผม
ครับผมท่านต้องตอบด้วยครับเรื่องคืนนั้น
ไม่
มันไม่ใช่คืนนั้น
อ๋อ
สิ่งที่อยากจะขอโทษ
ก็เผื่อจะเป็นเรื่องคืนนั้น ยังไงครับ
สิ่งที่
คืนนั้นคืนไหน
เอา
ตอบ
เต๋าก่อนเอาชาก่อนชาก่อน
คำถามKACHAคำถาม
มีอะไรอยากจะขอโทษไหมล่ะครับ
ชา
ผมไม่มี
คือทุกสิ่งที่ทำคิดดีแล้ว
ไม่คือไม่เวลามันทำผิดแต่มันขอโทษตรงหน้าเลยมันจบไปแล้วไง มันไม่มีเกิด
คือ ไม่มีอะไรค้างคา
ใช่
ผิดแล้วขอโทษ ขอโทษเว้ย ครั้งหน้าทำใหม่ ขอโทษอีก ไม่มีอะไรค้างคาจบกันไปเป็นกรณี
ไม่มีมันไม่มี
มันไม่ค้างคาเรื่องที่ต้องขอโทษแต่มันค้างคาเรื่องความรู้สึก คุณมีไหมคุณมีไหม มีอะไรที่อยากขอโทษกับชาเขาไหม
ไม่มีพี่
ไม่มีเหมือนกันหรอ
ไม่มี
คุณน่าทำมาเยอะนะ
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำ
ไม่เคยทำผมคนดีไงผมบอกแล้วผมอยากทำเร็วๆบ้าง
อยากความชั่วสักครั้ง
อยากทำช่วยครั้งหนึ่ง
พอพระเอก คำถามของคุณครับคุณเต๋า
โอ้ยอ่านยากจัง
เต๋าเรียก FC ว่าอะไร
ให้เขียนครับ
คุณ PH เต๋าเรียก FC ว่าอะไร
เรียก FC ว่าอะไร
นี่คือคำถามของเขาครับ บางทีงานนี้ก็เจออะไรแปลกๆเยอะ งง หรอไม่แปลกหรอ
รอ
โอ้ยมีแปลกกว่านี้เยอะ